เป็นปีโดยที่สนิมไม่ขึ้นนะครับ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นถังฝาปิดหมดนะฮะถังตัวถังที่เป็น reactor อยู่ข้างหน้านะครับอันนี้จะเป็นถังสำหรับเก็บน้ำมันพืชนะฮะจะกรองนะครับแล้วเอามาเก็บก่อนนะฮะถังนี้ก็จะเป็นถังที่ใช้สำหรับแยกชั้น นะฮะแล้วก็อันนี้นะครับก็จะใส่พวก สารที่จะใช้ พวกเมทานอลนะฮะพวกอะไรเนี่ยนะครับอยู่ข้างบนนะ อันนี้ก็จะเป็น อีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้ อ้อโทษทีนะฮะถังใบนี้เขาใส่น้ำล้างนะฮะถังใบนี้ใส่น้ำล้าง นะก็จะหรูมากไปหน่อยนะครับ นะฮะตรงนี้นะครับนี่คือถังแยกชั้น นะฮะอันนี้คือถังใช้สำหรับแยกชั้น นะฮะถังที่ใช้แยกชั้นเนี่ยนะครับ เราจะทำให้มันมองเห็นข้างใน นะฮะอันนี้คือเจาะแล้วก็ใส่กระจกนะครับเพราะว่าพอมันแยกชั้นเนี่ยเราจะเปิดเอากลีเซอรีนให้มันไหลออกใช่ไหมฮะนะแล้วก็ชั้นที่อยู่ข้างบนก็จะเป็นชั้นไบโอดีเซลนะครับพอเปิดชั้นกลีเซอรีนไหลออกแล้วเนี่ยนะฮะเราให้แน่ใจว่ามันไหลออกหมดแล้วเนี่ยนะครับเราถึงเอาชั้นไบโอดีเซลออกนะแต่อย่าลืมนะครับอันนี้หรู นะฮะจริงๆทั้งหมดเกิดขึ้นในถังใบเดียวก็ได้นะครับทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะใช้ถังใบเดียวนะก็มองภาพดูนะฮะถ้าผมมีถังอยู่ใบหนึ่งเนี่ยเอาถังใบแรกนะครับ ถ้าไม่ใหญ่มาก นะฮะ ผมใส่น้ำมันพืชลงไปอุ่นน้ำมันพืชขึ้นไปก่อน เอากระป๋องอีกสักใบหนึ่งนะฮะผสมเมทานอลกับ ตัวเร่งปฏิกิริยากวนนะฮะให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วก็ค่อยๆเทใส่ในถังใบแรก กวนให้มันเกิดปฏิกิริยาไปเรื่อยๆทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ปิดตัวฮีเตอร์ปิดตัวมอเตอร์นะฮะปิดฝาทิ้งไว้วันพรุ่งนี้เช้านะฮะแล้วก็ค่อยๆมาเปิดเอาตัว ไอ้น้ำมันออกไปก็ได้ นะฮะ ถ้ามีช่องเปิดข้างล่างเปิดเอากลีเซอรีนออก และใช้ถังใบนั้นน่ะล้างน้ำต่อได้เลย นะฮะอันนี้ก็จะมีถังอีกใบหนึ่งสำหรับล้างน้ำนะฮะระบบทั้งหมดเนี่ยจะแยกออกกันหมดเลยนะครับ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวท่อที่อยู่ข้างล่างออกสองด้านนะฮะถังเนี่ยจะเป็นรูปมีตัวเป็นกรวยอ่ะนะฮะเพื่อที่จะให้เกิดระหว่างแยกชั้นและให้มันไหลมาได้ดีนะครับอันนี้ก็คือด้านหนึ่งออกไปก็จะเป็นกลีเซอรีนออกอีกด้านหนึ่งก็จะเอาไบโอดีเซลออกนะฮะ อันนี้เป็นระบบหรูขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้มี computer control ด้วยนะฮะควบคุมโดยคอมพิวเตอร์นะครับระบบทั้งหมดจะจับเวลานะฮะแล้วก็เปิดปิดเองนะฮะ ผมบอกแล้วนี่มันแบบหรูนะครับนะฮะมีเนี่ยจะมีระบบควบคุมอยู่ตรงนี้หมดอะนะฮะ ที่ทำถังข้างบนนี่คือถังที่ใส่ตัวเร่งปฏิกิริยากับตัวเมทานอลนะฮะเรายกขึ้นไปไว้สูงเพราะว่า จะหลบการใช้ปั๊มนะครับหลบการใช้ปั๊ม ไม่ต้องหรูขนาดนี้นะฮะมีใบเดียวแล้วก็เทใช้คนเทก็ได้นะครับ นะฮะอันนี้ ถ่ายในตัวโรงงานที่ทำนะฮะอันนี้ก็คือออกมาเครื่องนี้หน้าตาเหมือนกันเลยนะครับอันนี้ไปตั้งอยู่ที่ ค่ายทหารที่หัวหิน นะฮะอันนี้ตั้งอยู่ที่หัวหินนะครับ ก็ หน้าตาของเครื่องเหมือนกันเลยนะฮะอันนี้ก็คือ เขาเอาน้ำมันที่มาจากโรงครัว นะฮะของค่ายทหารนะครับมาทำเป็นไบโอดีเซล แล้วก็เอาไบโอดีเซลอันนั้นเนี่ยใช้กับเครื่องสูบน้ำนะฮะกับรถ ที่ใช้เครื่องยันมารถที่ใช้เก็บขยะนะฮะของภายในค่ายนะครับก็ทุกวันทุกวันเนี่ยเขาก็ลดการใช้ดีเซลลงไปได้เยอะทีเดียวนะ ฮะอันนี้ก็คือเครื่องที่อยู่ที่ค่ายนะฮะ อันนี้นะครับก็จะเห็นว่าโครงสร้างจะเหมือนกันหมดนะฮะอันนี้เป็นรุ่นเก่าหน่อยหนึ่งก็ดูหน้าตาแปลกๆหลังจากนั้นมาเนี่ยมันก็ค่อยๆพัฒนาข้างบนก็เปลี่ยนจากถังโลหะเป็นถังพลาสติกนะฮะเพื่อที่จะลด ราคาลงมานะครับ นะ อันนี้ อีกที่หนึ่งละนะฮะหน้าตาก็คล้ายกันนะฮะคล้ายๆกันอันนี้อยู่ที่โรงเรียนวชิราวุธ นะฮะโรงเรียนวชิราวุธตรงเนี้ยนะฮะเขามีน้ำมันที่ใช้ทอดอาหาร สำหรับเลี้ยงเด็กประจำนะครับก็เป็นโรงเรียนประจำนะฮะมีน้ำมันเยอะมากนะฮะที่นั่นเนี่ยก็เหมือนกันคือทำไบโอดีเซล เสร็จแล้วก็เอาไบโอดีเซลนั้นใช้กับเครื่องสูบน้ำ นะฮะที่อยู่ภายในโรงเรียนเองนะ เครื่องพวกนี้เนี่ยนะครับ ได้รับการสนับสนุนโดยอันนี้คือเครื่องต้นแบบ ไอ้เครื่องต้นแบบเนี่ยตัวนี้คือถังอันนี้นะฮะยังไม่มีตัวโปร่ง นะฮะอันนี้คือเขาตอนทำอันแรกเลยเนี่ยนะครับแล้วเราพบว่าการใช้ฉนวนในนี้เนี่ยทำให้มันเย็นช้ามากนะฮะน้ำไอ้อุณหภูมิมันลดช้ามากเลยนะฮะก็เลยเอาออกซะเพราะว่ามันไม่จำเป็น นะนี่คือเครื่องต้นแบบนะครับ เนี่ยก็อันนี้จะให้ดูอันนี้คือเครื่องที่ปรับปรุงขึ้นมาแล้วนะฮะ อันนี้คือตัวฮีเตอร์นะครับอันนี้คือวัดอุณหภูมินะอันนี้อยู่ที่ประมาณสัก50กว่าองศา60เนี่ยนะครับอันนี้กำลังทำปฏิกิริยากันอยู่เลยนะ อันนี้นะครับ อ๋ออันนี้คือรุ่นเก่านะฮะ ก็ อันนี้ ระบบที่ใช้ล้างน้ำ นะฮะอันนี้เราใช้วิธีการฉีดน้ำเข้าไปตรงข้างล่างซึ่งก็ไม่ต้องหรูขนาดนี้ก็ได้นะครับอันนี้บังเอิญผมบอกแล้วว่าของทาง อะไรนะข้อกำหนดของทางกระทรวงพลังงานออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ หรูหรานะฮะ ก็เป็นระบบท่อน้ำเข้านะฮะแล้วระบบพ่นน้ำนะครับนะเราก็ทำออกมาค่อนข้างที่จะ ใช้เนี่ยนะฮะอันนี้ก็คือช่องพ่นนะฮะอันนี้พ่นอากาศออกมานะครับและอันนี้ก็คือเติมน้ำลงไปนะฮะ อ่ะทำอย่างนี้ก็ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องใช้ถังใบเดียวก็ได้นะครับจะเอาถังไซส์ไหนก็ได้นะฮะขนาดไหนก็ได้นะครับนะทางขวามือก็ใหญ่หน่อยนะฮะอันนั้นจะประมาณสัก1,000 ลิตรนะฮะ1,000 กว่าลิตรนะครับแล้วทางซ้ายมือก็เล็กหน่อยนะฮะจริงๆแล้วถังเนี่ยทำเป็นถังพลาสติกโพลีเอทิลีน นะฮะโพลีเอทิลีนแบบหนาเนี่ยนะครับพอจะใช้ได้นะฮะอย่าให้อุณหภูมิมันสูงนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราทำปฏิกิริยาที่อุณหภูมิประมาณ60 องศานะฮะซึ่งโพลีเอทิลีนเนี่ยพอจะทนได้อยู่แล้วนะครับใช้แบบหนาซะหน่อยนะฮะ จะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับตัวให้ความร้อนเนี่ยจะติดกับตัวพลาสติกตัวนี้ไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นจะต้องมีระบบให้ความร้อนที่แยกออกไปนะครับเพื่อที่จะอุ่นทำให้น้ำมันที่อยู่ข้างในนั้นเนี่ยมันร้อนนะฮะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับที่กวนเนี่ยนะก็จะใส่เข้าไปข้างบนเลยนะครับใบกวนจะใส่เข้าไปข้างบนนะฮะอันนี้ก็จะเห็นได้ชัดพอเกิดปฏิกิริยาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะฮะหยุดกวนหยุดให้ความร้อนนะครับตัวกลีเซอรีนก็จะนอนก้นอยู่ข้างล่างนะฮะแล้วก็ไขออกได้ทีหลังนะครับ อันนี้ทั้งหมดเลยเกิดขึ้นในถังใบเดียวก็ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องแยกเยอะขนาดนั้นนะครับ อันนี้นะฮะอันนี้เอามาจาก ถังอันนั้นใหญ่หน่อยนะครับอันนี้ก็คือในระดับกึ่งอุตสาหกรรมแล้วนะฮะที่เขาทำนะไอ้ตรงถังที่เห็นทางขวามือนั่นก็จะเป็นถังโลหะอยู่ดีนะครับเป็นถังเหล็กนะฮะอันนี้คือทำดีมากแล้วล่ะนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดทางขวามือนั้นจะประมาณสัก 3,000 หรือ 4,000 ลิตรประมาณนั้นนะฮะกำลังการผลิตที่เยอะขึ้นนะครับ อันนี้ กระป๋องอยู่ในบ้านเลยนะฮะอันนี้รูปผมเอามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับหลายคนอาจจะเคยเห็นรูปนี้แล้วนะฮะคุณจะเห็นเลยว่าถังเนี่ยนะครับใช้ถัง200 ลิตรก็ได้ นะฮะถ้าอยากจะให้ประหยัดจริงๆนะครับซื้อถัง200 ลิตรมานะฮะเอาถัง200 ลิตรมาใช้เลยนะครับแล้วก็ต่อนะฮะ อันเนี้ยนะครับเขาก็จะต่อ เอาวาล์วธรรมดานี่แหละนะฮะไม่ต้องหรูมากนะฮะเจาะก้นถังแล้วก็ต่ออะไรออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ช่วงที่ดึงเอากลีเซอรีนออกนะฮะกลีเซอรีนจะอยู่ข้างล่างนะครับอาจจะยอมให้น้ำมันติดมานะฮะเพื่อที่จะให้แน่ใจว่ากลีเซอรีนมันออกจากก้นถังหมดแล้ว แล้วก็เอาที่ออกมาเนี่ยไปใส่ถังอีกใบหนึ่งนะครับแล้วก็สะสมเอาไว้นะฮะให้ตัวน้ำมันมันสะสมอยู่ในนั้นเยอะๆแล้วค่อยตักออกอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับนะฮะ อันนี้นะครับจะเห็นได้เลยว่าระบบนะฮะจะเป็นระบบวาล์วไม่จำเป็นต้องเป็นสเตนเลสนะครับใช้วาล์วทองเหลืองนะฮะที่ใช้ไอ้วาล์วน้ำตามบ้านเนี่ยนะครับใช้ได้เลยนะฮะนี่คือรุ่นแบบประหยัดจริงๆนะฮะ ต้นทุนที่ทำระบบพวกนี้เนี่ยไม่เยอะหรอกนะครับแล้วแต่ว่าเราจะไปหาซื้ออุปกรณ์พวกนี้เนี่ยได้อย่างไรบ้างนะฮะ อันนี้นี่ เขาก็ทำสวยขึ้นมานะฮะนี่เขากำลังโฆษณาขายชุดของเขาอยู่นะครับว่าเป็นยังไง นะอันนี้ก็จะเห็นว่าใช้ฉนวนนะครับคล้ายกันนะฮะแต่อันนี้ระบบนี้จะใช้ฉนวนหุ้มนะครับการทำเนี่ยนะ อันนี้ก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นถังพลาสติกธรรมดานี่เองนะครับไม่ได้เป็นถังที่ไม่ใหญ่มากนะ เดี๋ยวเราจะพูดกันถึงเรื่องมาตรฐานแต่ก่อนที่จะเข้าไปเรื่องมาตรฐานนะครับ ผมอยากที่จะ เน้นนิดนึงนะฮะ การผลิตไบโอดีเซลไม่ใช่เรื่องยาก อุปกรณ์ไม่จำเป็นจะต้องหรูหรา นะครับอุปกรณ์ไม่จำเป็นต้องหรูหราเลยทำเองได้ นะฮะ